ตำนานแค้นสองเผ่าพันธุ์ ครุฑกับนาค ศัตรูคู่อาฆาต กำเนิดแห่งพญาครุฑและพญานาค เรื่องมีอยู่ว่า พระกัสยปะเทพบิดร ซึ่งบำเพ็ญตนคล้ายฤาษี มีภรรยาหลายคน โดยมีภรรยาหลวงคือนางวินตา และมีภรรยาอีกคนชื่อนางกัทรุ โดยภรรยาทั้งสองคอยรับใช้และปรนนิบัติสามีด้วยกัน อยู่ต่อมาหลายปีก็ยังไม่มีลูก ก็เลยทำพิธีบวงสรวงเทพพรหมให้ได้มีบุตร โดยนางกัทรุได้ขอให้มีบุตรหนึ่งพันตน และให้มีอิทธิฤทธิ์ หลังจากนั้นนางก็คลอดลูกออกมาเป็นพญานาคหนึ่งพันตน ล้วนมีฤทธิ์เดชทั้งสิ้น และก็ได้ช่วยงานมารดาและบิดาได้อย่างมากมายและครอบคลุมไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ฝ่ายนางวินตาก็เร่งสร้างบุญกุศลและรักษาศีล ตลอดจนบำเพ็ญภาวนา แล้วก็ได้ขอพรให้มีบุตรที่มีบุญญาธิการมาก โดยนางขอเพียงคนเดียว จะได้มีไว้เป็นเพื่อนแม่และคอยช่วยเหลือแม่ในบางโอกาสแค่นั้นก็พอ ต่อมาไม่นาน นางก็คลอดลูกออกมาเป็นไข่สองฟอง ซึ่งนางก็ทนุถนอม เฝ้าดูประคบประงมอยู่นานหลายปี แต่ก็ไม่ยอมฟักออกมาเป็นตัวสักที นางก็ร้อนใจกระวนกระวาย จึงตัดสินใจทุบไข่ฟองหนึ่งให้แตกออกมา โดยไข่ฟองนั้นกลายเป็นเทพบุตรตนหนึ่ง ซึ่งก็คือพระอรุณ โดยพระอรุณโกรธแม่ที่ทุบเขาให้เกิดมา โดยที่ยังไม่พร้อม จึงไม่ค่อยแข็งแรง มีร่างกายส่วนบนสมบูรณ์ แต่ส่วนล่างไม่ค่อยสมบูรณ์นัก จึงสาปแม่ให้เป็นทาสรับใช้คนอื่น แต่ก็ได้บอกแม่ไว้ว่า ให้เลี้ยงดูไข่อีกฟองที่เหลือให้ดีๆ และไม่ต้องกังวลและใจร้อนใดๆ เมื่อถึงเวลาก็จะแตกออกมาเอง และเขาจะช่วยเหลือแม่เอง แล้วเทพอรุณก็จากลา ไปเป็นสารถีขับราชรถให้กับสุริยเทพ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นางวินตาก็เลยอยู่เดียวดาย เมื่อใดที่นางเห็นแม่และลูกคนอื่นๆ สนุกสนานรื่นเริง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็ให้รู้สึกน้อยใจ เหงาหงอย และเศร้าใจยิ่งนัก แต่นางก็เฝ้าคอย ประคบประหงม และเฝ้ารอดูลูกของนางอีกตน ที่จะคลอดออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ฝ่ายนางกัทรุและลูกๆ ได้แสดงความอหังกา และข่มเหงนางอยู่บ่อยๆ และในการครั้งหนึ่ง ก็ได้ถ่ายปัญหากันระหว่างนางทั้งสอง ซึ่งหากใครแพ้ ตอบไม่ถูก ก็จะต้องตกเป็นทาสรับใช้ของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยคำถามมีอยู่ว่า ในคราวที่เทพกับอสูรทำพิธีเกษียณสมุทรนั้น ได้เกิดของวิเศษ สิบสี่ อย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ ม้าอุอุดเจสรวัตร ว่ามีหางสีอะไร นางวินตาตอบว่าสีขาว ส่วนนางกัทรุตอบว่าสีดำ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสีขาว เมื่อนางกัทรุและลูกๆเห็นว่า แม่ของตนจะแพ้ และจะต้องตกเป็นทาสของเขา ก็เลยใช้อิทธิฤทธิ์ของเหล่าลูกๆ ที่เป็นพญานาค ให้เข้าไปแปลงเป็นเส้นขนของหางม้านั้น ให้กลายเป็นสีดำจนหมด นางวินตาก็เลยแพ้ในการทายปัญหานี้ จึงต้องตกเป็นทาสรับใช้นางกัทรุ และลูกๆเหล่าพญานาคของนางด้วยความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน และยังถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานา จากนางกัทรุและเหล่าลูกๆของนางอย่างทุกเวทนา และเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งนัก ครั้นเมื่อถึงเวลา ไข่อีกฟองลูกของนางวินตา ก็แตกออกจากไข่ กลายเป็นเทพบุตร มีรูปร่างครึ่งคนครึ่งนก โดยในคราวที่เกิดมานั้น ได้เกิดความสั่นสะเทือนไปทั้งสามภพ จนทุกคนต่างตกใจว่าเกิดจากอะไร เมื่อเทพบุตรกึ่งนกลืมตาอันกลมโต ก็เกิดแสงสว่างและประกายประหลาดไปทั่วทั้งจักรวาล เมื่อสยายปีกทั้งสองข้างอย่างใหญ่ แผ่ไปทั่วทุกสารทิศ เทพบุตรนั้นมีพละกำลังมากมายมหาศาล พวกเหล่านาคต่างตกตะลึงและหวาดหวั่นในอำนาจและบุญบารมียิ่งนัก นางวินตาดีใจมากและมีความสุขยิ่งนัก นางพาลูกชายกึ่งมนุษย์กึ่งนก ทำงานต่างๆนานา เพื่อรับใช้นางวินตาและลูกๆของนางเหล่าพญานาคนั่นเอง แม้ว่านางจะถูกกลั่นแกล้ง และให้ทำงานหนัก และสกปรกต่างๆ จากการกลั่นแกล้งของเหล่าพญานาคตั้ง หนึ่งพัน ตนก็ตาม ถึงแม้จะสกปรกและหนักหนาแค่ไหนก็ทำได้ และทำสำเร็จ เพราะลูกของนางช่วยเหลือนั่นเอง เทพบุตรกึ่งนกกึ่งมนุษย์ ก้มหน้าก้มตาช่วยเหลือแม่ทำงานทุกอย่าง เพราะรักและสงสารมารดา ทั้งที่โดนกลั่นแกล้ง เยาะเย้ยถากถาง จากนางกัทรุและเหล่าพญานาคทั้งหลายก็ตาม ซึ่งหากเทพกึ่งนกจะทำลายพวกเขาเหล่านั้น แม้เพียงนิดเดียวก็คงแหลกลานไปในพริบตา แต่นางวินตาก็สอนลูกให้เป็นคนดี มีความอดทน และรักษาสัจจะที่ถ่ายปัญหาแพ้ ด้วยความกล้าหาญและทราบความจริงทุกอย่าง ด้วยการสืบค้นของตัวเองแล้ว เทพบุตรกึ่งนกก็ได้เข้าไปขออิสรภาพจากนางกัทรุ และเหล่าพญานาคทั้งหลาย โดยขอให้แม่ของตนเป็นอิสรภาพ ซึ่งนางกัทรุและเหล่าลูกๆของพญานาคที่มีนางวินตา และลูกของนางคอยช่วยเหลือ ก็สุขสบายดีจนเคยตัวแล้วนั้น ก็ไม่ยินยอมแต่อย่างใด แต่เทพบุตรกึ่งนกก็สงสารแม่ อยากให้แม่สุขสบายและเป็นอิสระ จะให้ตนทำอะไรให้ก็ยอม นางกัทรุและเหล่าพญานาค อยากจะแกล้งและอยากได้สิ่งที่วิเศษ ที่เทพบุตรกึ่งนกจะทำให้นั้น โดยแกล้งโดยการบอกว่า ถ้าไปเอาน้ำอมฤตจากสวรรค์ มาให้พวกตนได้ดื่มกิน เพื่อความเป็นอมตะ นางและลูกๆก็จะให้อิสรภาพแก่แม่ของเทพบุตรกึ่งนกอย่างแน่นอน โดยหวังว่าจะให้เทพกึ่งนกไปถูกฆ่าตาย จากเหล่าเทพเทวดาและจากมหาเทพ ที่เฝ้ารักษาน้ำอมฤตอย่างดี และแน่นหนานั่นเอง และถึงจะไม่ตาย ตัวเองและลูกๆก็ได้กินน้ำอมฤตและมีชีวิตเป็นอมตะ ถึงแม้นางวินตาและลูกชายเป็นอิสระก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร ซึ่งมีแต่ได้กลับได้นั่นเอง นี่คือแผนการอันชั่วช้าและสามานของแม่และลูกๆ แล้วเทพบุตรกึ่งนกก็ดีใจ และรับปากในทันที พญาครุฑสามารถกระทำภารกิจอันยิ่งใหญ่และยากลำบากนี้ได้สำเร็จ จนลือลั่นและกล่าวขานกันไปทั่วทั้งสามภพ และทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งแม้แต่พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นหัวหน้าแห่งสวรรค์ก็ยังพ่ายแพ้ และที่สำคัญพระนารายณ์ผู้เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ หนึ่งในสามของจักรวาล และสังสารวัฏนี้ ผู้ทำหน้าที่ดูแลรักษาและปกป้องโลก และจักรวาล ตลอดจนทุกภพภูมิในสังสารวัฏนี้ ก็สู้ไม่ได้ แล้วพญาครุฑก็นำน้ำอมฤตมาให้นางกัทรุ และเหล่าพญานาคหนึ่งพันตนนั้นได้อย่างปลอดภัย ถึงแม้จะเผชิญอุปสรรคและอันตรายมากมาย เกินผู้หนึ่งผู้ใดจะสามารถกระทำการนี้ได้ก็ตาม แล้วนางวินตาผู้เป็นมารดาของพญาครุฑ ก็ได้รับอิสรภาพอย่างสง่างาม นางมีความสุขมาก มีความภาคภูมิใจ มีเกียรติ และได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาสัจจะอย่างยิ่ง และที่สำคัญ นางได้มีลูกชายผู้เป็นอภิชาตบุตร ผู้เกิดมาช่วยเหลือนางอย่างแท้จริง และยังสามารถช่วยเหลือชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้คงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน พญาครุฑได้นำหม้อน้ำอมฤตมามอบให้แก่นางกัทรุและเหล่าพญานาค ลูกๆของนางทั้ง หนึ่งพัน ตน เพื่อแลกกับความเป็นไทย โดยวางไว้ที่หญ้าคา ซึ่งเป็นหญ้าศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของพราหมณ์อินเดียโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้ และคนไทยเราก็นิยมใช้หญ้าคาพรมน้ำพระพุทธมนต์นั่นเอง นางกัทรุและเหล่าพญานาคดีใจหนักหนา ที่จะได้กินน้ำอมฤตเพื่อความเป็นอมตะนิรันดร แต่ก่อนจะกินต้องพากันอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ในแม่น้ำคงคาซะก่อน ระหว่างนั้น พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ได้ติดตามมา เพื่อนำหม้อน้ำอมฤตกลับไปไว้เป็นสมบัติของสวงสวรรค์ตามเดิม เมื่อได้โอกาสที่เหล่าพญานาคเผลอ ก็ได้นำหม้อน้ำอมฤตห่อกลับคืนสู่สวงสวรรค์ทันที เหล่าพญานาคเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบขึ้นฝั่งมาที่ตั้งหม้อน้ำอมฤตด้วยความเจ็บใจและเสียดายยิ่งนัก ทั้งนี้ พระอินทร์ได้ทำน้ำอมฤตหกลงบนหญ้าคาบ้างเป็นหยดเล็กน้อย พญานาคเห็นดังนั้นก็พากันเลียกิน แต่ด้วยความไม่ระมัดระวัง ทำให้หญ้าคาที่คมนั้นได้บาดลิ้นของเหล่าพญานาค ทำให้ลิ้นบาดแยกเป็นสองแฉกมาตั้งแต่บัดนั้น นางกัทรุและเหล่าพญานาค ด้วยความเสียดายและโกรธแค้นพญาครุฑ และพระอินทร์หัวหน้าสวรรค์ และอย่างผ่านไม่ชอบชาวสวรรค์ทั้งหลาย แม้แต่พระนารายณ์ผู้เป็นมหาเทพด้วยก็ตาม จึงได้คอยตามจองล้างจองผลาญอยู่ตลอดมา และเมื่อได้โอกาส ก็จะแสดงบทผู้ร้ายต่อพระยาครุฑ และเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาทันที ดังที่ปรากฏมาแล้วในอดีต ปัจจุบันและในอนาคตด้วย ทั้งๆที่พญาครุฑไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตาม แต่ก็ยังตามกลั่นแกล้งเบียดเบียน และหาทางทะเลาะแย่งชิงสมบัติ ตลอดจนของรักของหวงของพญาครุฑและเหล่าเทพอยู่บ่อยๆ เช่น แย่งชิงและพลัดพรากนางไอ ภรรยาของผาแดง จนตายจมลงสู่พื้นดินสู่เมืองบาดาล และทำให้บ้านเมืองล่มจม เกิดเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่คือหนองหาน ทั้งที่สกลนคร และที่กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี อีกทั้งนำพระพุทธรูปพระศุกร์จมลงสู่แม่น้ำโขงไปไว้เมืองบาดาล ไม่เว้นแม้แต่การทำลายเผาบ้านเผาเมืองของพระยาครุฑและเหล่าเทพก็ตาม จากเหตุการณ์ดังนั้นจึงสร้างความโกรธแค้นและเคียดแค้น จองล้างจองผลาญจากนางกัทรุและเหล่าพญานาค ซึ่งเป็นลูกของนางทั้ง หนึ่งพัน ตน ไม่ว่าจะพบกันในภพชาติไหนๆ ไปเกิดเป็นอะไรก็ตาม ก็ต้องต่อสู้ ทะเลาะ แตกแยก และข่มเหงรังแกกัน ไม่ว่าทางใด หรือวิธีการใดๆก็ตาม อันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม และเป็นวิถีของพญาครุฑกับพญานาค ดังที่ทุกสรรพสัตว์ในสังสารวัฏนี้ ต่างก็รับรู้และเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง จนเป็นที่เข้าใจได้อย่างดีว่า เป็นคู่กัด หรือเป็นขาวกับดำ หรือเป็นดีกับชั่ว อันถือว่าเป็นของมีคู่กันตราบฟ้าดินสลาย โดยพญาครุฑได้จับกินเหล่าพญานาคทั้งหลายเป็นอาหาร ดังที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ แม้แต่นกก็ยังกินงู แต่งูก็แอบขโมยกินไข่นกและลูกนกในรัง หรือตัวอ่อนของพวกนกต่างๆ ที่ยังไม่แข็งแรงและเติบโตเต็มที่ สามารถสรุปเป็นสำนวนสั้นๆง่ายๆว่า พญานาคเป็นเจ้าแห่งนาวา ส่วนพระยาครุฑเป็นเจ้าแห่งเวหา และเมื่อเจอกันบนพื้นดินในโลกมนุษย์ ทั้งสองฝ่ายต่างก็รุกรับ และผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ พลิกไปพลิกมาอย่างตื่นเต้นและหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลา เหมือนเหมือนกับเหตุการณ์และสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา และกำลังดำเนินไปอยู่ในขณะนี้นั่นเอง โดยพระนารายณ์ได้ขอร้องให้พญาครุฑ ยกเว้นการจับกินพญานาคสองตน ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นคนดีและใฝ่ในศีลและปฏิบัติธรรม นั่นก็คือพญาเสสนาคราช หรือพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์และที่บรรทมของพระนารายณ์นั่นเอง ส่วนพญานาคอีกตนก็คือพญาสุวรรณนาคราช ซึ่งเป็นพญาค้อมบิดาของนางไอคำ ผู้เป็นสหายของพญาศรีสุทโธนาคราช พญานาคผู้เป็นบิดาของพังคีนาคราชนั่นเอง อันเป็นตำนานลือลั่น และกล่าวขานตลอดจนมีหลักฐานให้เห็น และให้ลูกหลานได้ศึกษากันมาจนถึงทุกวันนี้ โดยทุกอย่างจบลงที่คำว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม ไม่ว่าการไหนๆก็ตาม